สวัสดีครับ ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ในราวป่า เป็นราชาแห่งสัตว์เดรัจฉาน ถืออำนาจเหนือกว่าสัตว์บริวาร คอยชี้นิ้วสั่งการได้ตามใจ บรรดาสัตว์ผู้ต่ำต้อยน้อยอำนาจ ต่างจำอยู่อย่างเขาขลาดอนาถไหม ทั้งชั่วดีที่ห่างต่างเก็บไว้ ภายในใจไม่เปิดเผยเฉลยความ ต่างจำยอมเป็นแค่หางราชสีห์ ก็ยังดีกว่าดินโคลนที่โดนหยาม หัวไปไหนหางก็ใหญ่ ได้เดินตาม สง่างามอย่างปลอมๆก็ยอมทน ราชสีห์สง่างามยามกล้าแกร่ง พอแก่เฒ่าบ่มีแหงขนคอหล่น พอขนร่วงดูเหมือนหมาพาอับจน เหล่าเลี้ยวล้อที่เคยทนก็ไม่มอง สิ้นสง่าราศีมีแต่เศร้า แม้ในน้ำเห็นเพียงเงาก็หม่นหมอง หมดเวลาราชสีห์ขนสีทอง หมดพ้องพักพวกเพื่อนพ้องต่างมองเมิน ราชสีห์อุทาหรณ์สอนให้คิด ทุกชีวิตอย่าวางใจใช่ผิวเผิน ทุกกรรมกฎกำหนดไว้ใช่บังเอิญ คนเขาเชิญกับเขาชัง เอาอย่างไร ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ความจริงทุกเท่านั้นที่มีอยู่ แต่บุคคลไรๆผู้เป็นทุกข์หามีหามีไม่ การทำมีอยู่แต่ผู้ทำหามีไม่ ความดับมีอยู่แต่บุคคลผู้ดับหามีไม่ ทางมีอยู่แต่บุคคลผู้เดินหามีไม่ นี้คือความจริง
ว่าคุณเนี่ยดูแลทองคำให้กับประเทศอื่นๆรวมทั้งประเทศไทยด้วย เออเขาบอกว่าเขาไปดูว่าล่าสุดสถานการณ์ที่ไป ผมลองดูเหมือนกัน ไปดูราคาที่กี่บาทนะครับแต่ในขณะเดียวกันทองคำของอเมริกาเนี่ยกลับไม่มีการตรวจสอบ ส่วนใหญ่เกิดจากปัสสาวะที่ทำไป เอ่อแล้วคุณ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร